สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระปิดตามหาเศรษฐีของหลวงปู่มหาศิลานะคะที่ออกที่ธรรมอุทยานนะครับ เป็นเนื้อชนวนเหล็กเปียกพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีส่วนผสมของเหล็กเปียกพระธาตุพนมนะครับจำนวนสร้างอยู่ที่ 2,000 องค์นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ รู้สึกจะสร้างเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 นะครับเพื่อนๆ ขนาดก็ประมาณสัก 1.8 คูณ 2.2 เซนนะครับ เหล็กเปียกพระธาตุพนมเนี่ยเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ เขาก็เชื่อว่าเป็นเหมือนเหล็กไหลชนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนเหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลชีปะขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมานะครับ เป็นรูปแบบของ พระควัมนะครับ ก็คือพระควัมปตินะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าไม่ใช่แค่เป็นแค่มหาอุดก็คือมีมือทั้งหมดเนี่ย ปิดจมูก ปิดปากเนี่ยนะครับ ปิด ข้างหู ปิดที่ท้อง ปิดที่ก้นอะไรเงี้ย คือปิดทุกอย่างนะครับ พระควัมเนี่ยเชื่อว่าเป็นแบบเด่นด้านโชคลาภอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่คติที่ใช้ในการจัดสร้างเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ให้ปิดจากกิเลสนะครับ แล้วก็ให้ดำรงความบริสุทธิ์ปราศจากราคีความขุ่นมัวนะครับ คนเราพอจิตใจสะอาดสงบนะครับ โชคลาภมันก็จะตามมานะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยนะครับ ก็ดีไซน์ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวดูใบฝอยที่ปิดมาก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปหลวงปู่มหาศิลาคู่กับพระรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีข้อความเขียนว่าพระปิดตามหาเศรษฐี เนื้อชนวนเหล็กเปียกพระธาตุพนมนะครับ ดีนอกดีในนะฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีคำว่าพระควัมนะครับ แล้วก็มิถุนา2567นะครับ 18 มิถุนายนนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยนะครับ ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลงดูในรายละเอียดของ ตัววัตถุมงคลเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นชัดนะฮะว่าเป็นพระปิดตาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ ก็มีปิดที่หน้านะฮะ สองมือนะครับ แล้วก็สองมือปิดอยู่ที่ตรงช่วงสะดือเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะก็เอื้อมไปปิดที่หูเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ ทั้งสองข้างนะ ครับ แล้วก็มืออีกด้านหนึ่งก็จะย้อนมาด้านนี้นะครับ มาปิดอยู่ที่ทวารนะฮะ เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะ ก็ปิดหมดเลยนะครับ คือไม่รับรู้จากกิเลสทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าก็จิตใจก็จะสงบนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันยุ่งยุ่งแบบนี้นะฮะ อารมณ์เหมือนปิดตายันยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลงกล้องกันนะครับ เริ่มจากตรงมือก่อนละกันนะครับเพื่อน เนื้อก็จะเป็นแบบเหมือนตะกั่วเงินยวงนะครับ สีออกจะวาวๆหน่อยนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ มือก็จะเท่ากันหมดนะ อารมณ์เหมือนพุทธลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะออกบวชอะไรเงี้ยเขาว่าบางทีนะครับ ก็คือตอนนั้นท่านก็ เต็มไปด้วย สมบัติพระสถานอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็คือเป็นลาภอะไรเงี้ยนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มือที่สองก็จะปิดอยู่ที่ตรงท้องเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ด้านข้างหูทั้งสองข้างนะครับ นี่อีกมือหนึ่ง ดูลักษณะนิ้วก็จะเท่ากันหมดเห็นไหมฮะ เนี่ยนะ ทั้งสองข้างนะครับ นี่นะ แล้วก็จะเอื้อมมาที่ใต้ด้านหลังนะครับ ตรงทวารเหมือนที่ผมบอกนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็จะปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นยันยุ่งๆแบบนี้นะครับ ผมสังเกตว่าด้านข้างเหมือนมีรอยประกบนะ ครับ เนี่ยนะครับ มีเส้นเหมือนเส้นเขียดเป็นรอยประกบนะ ครับ อยู่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยนะ เห็นไหมเป็นเส้น เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราซูมดูก็แล้วกันนะครับเพื่อนง่ายดีนะ วันนี้ฟ้าครึ้มหน่อยนะครับ แสงมันก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ เนี่ยนะครับ เราดูกันช้าๆไปด้วยกันนะครับ เห็นไหมฮะ มีมือ สองมือปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดที่ก้น แล้วก็ปิดที่ ข้างหูนะครับ เนี่ยนะ ปิดหู ปิดตา ปิดปาก ปิดจมูก ปิดท้อง ปิดก้น ปิดทุกอย่างนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวอุนะครับ ปั้นโค้งลงมาตรงนี้นะ เนี่ยนะ มี ส่วนบนศีรษะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันยุ่งๆนะ เนี่ยนะครับ ปั้นวางไว้อย่างนี้นะฮะ ก็เชื่อว่าดีนอกดีในนะ พวกมวลสารดี แล้วก็ท่านหลวงปู่มหาศิลาก็ปลุกเสกพลังให้อะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ สั้นๆนะครับ วันนี้นะ กับพระปิดตามหาเศรษฐีนะครับ เนื้อชนวนเหล็กเปียกพระธาตุพนมนะครับ สร้าง 2,000 องค์นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ